สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ความรักของคุณจะมีแนวโน้มทิศทางไปอย่างไรบ้างนะคะ แล้วคนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง สิ่งที่ผ่านมาในอดีตมันจะส่งผลให้ปัจจุบันของคุณเดินหน้าต่อไปได้ไหม หรือคุณยังลังเลอยู่หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในใจของคุณตอนนี้เหมือนคุณกำลังมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังในเรื่องของความรักนะคะ มองไปด้วยความชัดเจน มองเห็นเป้าหมายนะคะ ว่าคุณจะต้องเดินหน้าต่อไปในความรักครั้งนี้ ด้วยความมั่นคง ด้วยพลังใจ พลังกายที่เต็มเปี่ยม คุณจะต้องเป็นคน คุณบอกตัวเองว่า ฉันจะเป็นคนที่กำหนด ฉันจะต้องเป็นคนที่เลือก เลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง อยากเลือกคนที่ดีๆ อยากได้คนที่จริงใจ คนที่จะไม่ทำให้หัวใจเจ็บช้ำ ถ้าจะมีรักความรักครั้งใหม่ ฉันจะต้องเป็นคนที่เลือก เลือกตัดสินใจ เลือกคนรัก เลือกคู่ครอง เลือกแฟน ประมาณนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมากนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาตัวคุณก็เป็นคนที่หนักแน่นอยู่แล้วในความรู้สึกนะคะ หนักแน่นจริงใจ บางครั้งอาจจะอารมณ์ร้อนหน่อยๆ เพราะด้วยสิ่งต่างๆมันทำให้คุณคิดแล้วก็เครียด แล้วมันไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการ บางทีคุณก็เหวี่ยงบางในบางอารมณ์นะคะ สู้ไหม สู้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณสู้จนสุดใจคุณเลยนะคะ ถ้าความรักครั้งนี้ ถ้าคุณรักคุณก็สู้ แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้ว คุณก็พร้อมออกมาแบบเดินออกมาง่ายๆนะคะ ไม่แบบไม่งอแงเหมือนเด็ก อืม นะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าตัวคุณจะต้องทำยังไงในเรื่องของความรักหรือคนรัก บางครั้งบางคราน่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะ บางคนคุณก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ดั่งแบบใจต้องการจริงๆ ก็ขออยู่คนเดียว ไปก่อน พักหัวใจไปก่อนก็ได้ ไม่อยากเรื่องมากในเรื่องของความรัก ถ้าบางทีมีเข้ามาหรือว่าตามหามากเกินไปแล้ว มันยังไม่ใช่ มันเหนื่อย มันลำบากใจ คุณเป็นคนที่เข้าใจการใช้ชีวิต การมีความรัก ไม่หมกมุ่น ไม่งมงายนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วคุณก็ ทำตัวเองให้ ให้ดูมีชีวิตชีวา ให้ดูมีคุณค่านะคะ ถามว่าคุณง้อไหม คุณก็ไม่ง้อนะคะ ในเรื่องของความรัก อืม คุณมั่นใจและเข้าใจการใช้ชีวิต เข้าใจความรักที่มันเปลี่ยนไป ถ้ารักมากมันก็ทุกข์มาก เพราะฉะนั้นดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจ ให้ความสำคัญกับตัวเองให้มากที่สุด เพราะอย่างน้อยสิ่งที่คุณอยู่ใกล้ๆครอบครัวของคุณ ญาติพี่น้องของคุณ หรือแม้แต่เพื่อนนะคะ อืม เพื่อนร่วมงานนะคะ ญาติคุณ เพื่อนคุณ พี่น้องคุณ เขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญในชีวิตคุณนะคะ อยู่ข้างๆตัวคุณ ให้ความสุข ให้ความสำคัญกับคุณอยู่ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นความรักมันมีหลายรูปแบบค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคู่รักก็ได้นะคะ เป็นพี่รักน้องก็ได้นะคะ รักพ่อรักแม่ รักเพื่อน ได้หมดค่ะ ความรู้สึก ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหนในสถานะอย่างไรกับใครเท่านั้นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตัวของคุณน่ะ บางทีคุณก็ยังคิดมันมีบ้างล่ะค่ะ ในความรู้สึกคนโสดเนาะ ถ้าก็ยังอยากมีความรักลึกๆก็ยังไม่อยากอยู่คนเดียว กลัวเหงา กลัวเศร้า บางทีมันเป็นความรักที่คุณยังแบบกลัว กลัวมากกว่า กลัวในเรื่องความผิดหวัง กลัวในเรื่องการจากลา บางทีนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณอาจจะเคยผ่านในเรื่องของการจากลานะคะ หรือสิ่งที่มันเป็นความรักที่ ที่มันไม่ดี เป็นความรักที่เหมือนคุณหลุดออกมาแล้ว คุณก็เลยไม่อยากออกไป ซึ่งความรักที่มันมากกว่าความรัก มันเป็นความลุ่มหลง แล้วคุณออกมาได้แล้ว คุณก็ไม่อยากกลับไปมีอย่างนั้นนะคะ เพราะบางทีกลัว กลัว กลัวโดนหลอกมากกว่าจะเจอคนที่จริงใจนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างนั้น แต่ใบสุดท้ายของคุณก็ยังได้ Knight of Wands หมายถึงความรักดีๆ สิ่งดีๆ หรือจะมีใครบางคนเข้ามา ขอเริ่มต้นความรักกับคุณก็ได้เหมือนกัน แต่คนเนี้ยดูแล้วเขาก็เป็นคนดีนะ ดูมั่นคงนะคะ ไม่เจ้าชู้ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึก เขาเข้ามาตรงๆเลย เขาเข้ามาขอคุณเป็นแฟน เข้ามาด้วยความชัดเจนนะคะ ไม่อ้อมค้อม แต่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะ say yes หรือ say no แค่นั้นเองเนาะนะคะ ลองพิจารณาดูนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะ ว่าจะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ชาวลัคนาราศีบ้างไหมในช่วงนี้นะ ยังไงก็เป็นช่วงเดือนแห่งความรักแล้ว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับคนที่มีสถานะโสด จะเป็นอย่างไรไพ่แนะนำเพิ่มเติมให้ ห้าถ้วยก็ยังเป็นความรู้สึกดี ก็ยังมีมีดีบ้าง มีเสียใจบ้าง มันเป็นธรรมดาค่ะ ในเรื่องของความรัก มีรักก็ต้องมีทุกข์ มีดีใจ มีเสียใจก็ต้องมีผิดหวัง อืม นะคะ มันจะเป็นประมาณนั้น มันจะวนเวียนอยู่แบบนั้น ไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอคู่รักนะเนี่ย เป็นคนที่เข้ามา เป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่ตอบโจทย์คุณได้ เป็นคนที่คุณรอคอย ใฝ่ฝัน คิดถึงอยู่ก็ได้เหมือนกัน เขาจะเข้ามาเติมเต็มความรักความสุขความสมหวังให้กับคุณ และคุณ คุณและเขาต่างก็รู้นะคะ ว่าเป็นคนที่ตามหาหัวใจเรียกร้องอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าเป็นคู่บุญ บุพเพสันนิวาสจัดสรรมาให้คุณแล้วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต่อไป แล้วคนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกคนรักให้นะ Knight of Wands Eight of Pentacles Six of Swords อ่า คนรักของคุณนะคะ ตอนเนี้ยเขาเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนอารมณ์ดีก็ได้ค่ะ เขาคิดว่าเขาต้องการเพื่อน ต้องการคนที่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นไปนะคะ ในความรู้สึกครั้งเนี้ย เขามาพร้อมความมั่นคง เขาคิดว่าความรักครั้งเนี้ยจะต้องไปต่อได้ด้วยความมั่นคง เขามีพร้อมนั่นแหละ เขาจะคอย support คุณนะคะ และเขาก็อยากได้คนที่คนที่จริงใจ ซึ่งเขามองว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับเขา เพียงแต่บางครั้งบางอารมณ์เขาก็ยังเกรงยังกลัวอยู่ ว่าคุณจะตอบรับเขาไหม ว่าตัวคุณจะเปิดใจรับเขาไหมนะคะ แต่เขาอะมาเต็มที่แล้ว ทั้งเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เป็นความสุขอยู่ภายในใจนะคะ ที่เขาจะส่งต่อมอบให้กับคุณ เขาคิดแบบเนี้ย ต่อไปคนรักของคุณเขาคือใครกัน เดี๋ยวดูให้นะ The Lover มาอีกแล้วนะคะ เนี่ยเขารักคุณจริงๆ เป็นไพ่คู่เลยนะคะ เป็นคู่รัก เขารักคุณและคุณและเขาต่างก็เป็นคู่รักซึ่งกันและกัน เป็นคู่ที่ยังไงก็คงหนีกันไม่พ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาสองครั้งนะคะ ที่อาจารย์ถามไปนะ The Lover ก็ออกมา เขารักคุณ คุณก็รักเขา ทั้ง ทั้งคุณและเขาจะเป็นคู่รักกัน เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมองตาก็รู้ใจนะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุ ธาตุดิน มีราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ บางครั้งบางอารมณ์เขาก็ หรือที่ผ่านมาเขาเหมือนเขาเขาอยู่ตัวคนเดียว เขาเหงา เขาเครียด เขาอยากมีคู่ เขาอยากเจอคู่นะคะ เขาเดินทางมาครั้งนี้เพื่อจะมาพบคุณนะคะ เขาคือคนที่ใช่ และคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา ซึ่งอารมณ์ลึกๆของเขาแล้วเขาเหงา เขาเหมือนเขาอยู่โดดเดี่ยว อยู่คนเดียวนะคะ ในความรู้สึกที่มันอ้างว้าง ซึ่งความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของเขามีไหม เขามี แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือในเรื่องของความรัก คนที่เข้าใจ คนที่รู้ใจ คนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ประมาณนั้น เขาอยากจะเจอ แล้วเขาก็เดินทางมาพบคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดีมากเลย ความรักครั้งนี้นะ เป็นเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักจริงๆด้วยนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ